อิหยังการกินหมากโมวะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ที่เราไปซื้อไข่เราก็ซื้อมาให้ครอบครัวลูกหกพี่น้องจ๋าซื้อมาฝาก
สวัสดีครับ
ก็คือไปอำเภอมื้อนี้ก็บ่ได้หยังมาฝาก ก็คือเราก็ได้สิ่งจำเป็น เพราะว่าเรามาเห็นแต่ละเทื่อแล้วมันแตกมันหักมันทะลุผุผายไปเลย ก็คือโอ หรือว่าขันตักน้ำนั่นเองนะฮะ
นี่เลยค่ะ
แล้วก็ฝอยขัดหม้อนะฮะ มันจำเป็นมากเลย
มีกาไฟด้วยติดบ้านมาด้วย
แล้วก็ไฟแช็กสามอัน <laughs> มันจำเป็นสำหรับครัวเรือนนะฮะ
ใช่
เพราะว่าเวลานั่นนะจะถามหา โอ้ กาไฟแน่ กาไฟแน่ ภาษาลาวเรา เอากาไฟมาให้แน่ กาไฟบ่เห็นได หาจนสิล้มสิตายบางคนเออ
ก็ใส่ไฟแช็กเลยไหม
นั่นแหละ ไฟ อื้อ มึงไปใส่ต่างตอนใดอีกแล้วบ่ เดินไปค่ะ
ใส่วงหนึ่งอยู่ในห้องน้ำรถมา
บ่มีผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินมา อั่น ไว้ซื้อปุ๋ยซื้อน้ำมันให้ครอบครัวลูกหกแหน่บ่น้อ โอ๊ย เหี้ยมันเหี่ยว เนาะ มันเหี่ยวนะมึง โอ๊ย พร้อมกันกับอีชานมเดะนี่ รุ่นเดียวกันลูกอีจูเนียร์ จะจ่อยซะ ยังจื้ออยู่เนาะ เจอปัญหาที่น้องอยากนอน ฉันได้ไข่มาแล้วนะทุกคนวันนี้ เอ้ยหยุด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 ป๊าด แต่แพตตี้คนสวย แพตตี้บ่ได้โฮสบ่หมักโมนี่ ฮะ บ่มีน้ำโฮสบ่ มันคือเหี่ยวแท้ อุ้ยจอหมากเลยพี่น้อง เป็นหมากนำก็มีล่ะ <coughs> เอ้อ สบายดี อ่า ตัวเปยังคือสมัยาวแท้
หลายคนนะ
นอนได้อยู่นี่แพตตี้ เออ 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 โอ๊ย ป้าตัวยังคือแปลนค่ะแท้นี่ ปาด เออ เอาเลย
ปลูกหมูกับปลาลุงน้ำเบิดบ่มีน้ำหดก็เลย
ยังนี่ส่งกับป้าน้อง ไปนุ่งส่งให้ลูกก่อนเด้อไปส่งมานุ่งให้น้องในหนู
โอ้ เจ็บเด้ มึงดูจะเลือดออกผูขูดกู สันดานหมาเอ้ย เคาะน้ำบ่นี่นะ ป้าตัวเลือดกูออกก็รีได้อีเอ้ย เลิกอยู่นี่ น้ำสาง โอ้ยเนาะ
มายังอันนั้น
มักน้ำบ่
มักหน้า
ไผอยู่หั้นน่ะแพตตี้ ป๊าดโตเฮ้ยคือได้สูทงามแท้ได้มาแต่ไสน่ะ
งามใช่ไหมเนี่ยปะ
งามงามค่ะ งามงามเร็วๆ สบายดีป่าลุงงามงาม
สบายดีป่ะลุงสบายดีลุง
เออสบายดีลูก
เจ้าคือได้ส่วนงามใช่ปะ
บ่ เสื้อตัวนี้เจ้าได้มาแต่ไส ฮะ
จ้า
ไอ้ต้า แม่ไปไสซะ ขุดยังบ่ได้แล้วอยู่บ่เดี๋ยวนี้น่ะ
โดยมันแข็งได้บนหัวโซหัวลานเล็มปะลุง
สบายดีป่ะลุง
สบายดีปะลุง
สบายดีป่ะลุง
ลานปลูกงกระบุมีน้ำหด
เฮิงบ่ได้เข้าโรงเรียนน่ะ
เงินขายมันกระดุดพายแล้วเนาะ
หลายปานใดอันนั้นน่ะดุดน่ะ
หมื่นหนึ่งลุง
เออ เขาดูดเอาเนาะ
โดย ร้านคืนว่า น้ำเสียงัวกินกับบุมีแล้วก็น้ำ
ทำมาหนู
สิใส่
บ่น้ำรดบักโมเอาในไสบัดนี้น่ะ
บ่มีลุง
อ๋อตาย
อย่างเนาะ
ร้านก็เลยปลาน้ำเพิ่งเติม
ปลาน้ำมันสิเฮ็ดแนวใดมันสิบ่ตายติ
ได้มาฝากนะคะเอง
ก็สิตายแล้ววะร้านก็ มังโม่พวดใส่หมาผัดขาดน้ำ ปะลุง
โอ้
มันคือ
เอาไปไว้ใช้เด้อนะแพตตี้
เหี่ยวคือหยังบ่
เรือน้ำในถังก็บ่หลาย
ลุงซื้อมาฝาก
เอาแนวไว้ต้มกินไว้ทอดกิน
เอาไว้ ใช้อาบให้งัวแน่ร้านก็ก็ให้น้องน้อยตัวนั้นก็ น้ำมันขุ่นแห้งร้านก็เลยว่ายันงัวยิงท้อง
อืม
ก็เลยปะน้ำสางนี้ไว้ ให้งัวกินแน่กับคนอาบ
เออ ไปกดไหม
สบายดีปะลุงนะแม่ลูกเบิ่งเงียบไป นั่งดีๆ
ยะเอาไว้ใส่เด้อลูกเด้อ
โอ้โหกินข้าวกับหยังน้องแนน
ไปยังกินแรงมัน
นักน้องแนนไป ตึกปลานะคะ ไปปลาเข่ง ปลาเหลว
น้ำก็ออกบ่บ่แห้งบ่
โดย
เป็นน้ำหมอประจำ
ร้านก็บ่จัก
ข้างในเป็นน้ำมันแพงบ่เป็นดอก
จะเป็นน้ำหมอเก็บไฟพู้นเดะนี่นะ
หมอเก็บไฟ
โดย
ไฟมันบ่แรง
โดย
เนี่ย เนี่ย
ย่าน่ะแม
ทุญ่าไว้ลูก ทุญ่าไว้ ทุญ่าลุง
อยู่น้ำพ่อน่ะบ่ทุญาแต่อยู่น้ำแม่น่ะโอ้ย
ทุญ่า
เอาไข่หั้นแหละไปไว้กินเบิ่งไปเบิ่งคาหนองก่อนปะ
ลงลึกกับ
โดย
เอาไปไว้อะหนูเอาไปไว้นี่
ดูดตั้งแต่มื้อใดอันนี้น่ะ
เอาใส่ถุงเอาใส่ถุงเอาใส่ถุงลูกค่ะ
ได้ลายมือเติบแล้วลุง
เออใส่นี่ใส่ไว้ใส่ไว้ใส่ไว้เทียงเด้อ
ร้านตะกี้ว่าจะเอาเงินไปฝากน้ำลุง ร้านก็เลยตัดสินใจว่า
โอ้ยจะแม่นสาดเนาะ
เด้อ
พะเวอหน้าพะเวอหลัง โอ้นะไปไว้ใส่บ่อนอันนั้นเด้อ มันออกอยู่บ่น้ำนะ พะเวอหน้าพะเวอหลัง ได้เงินมาก็รู้จักต่อยอดได้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยคันไปกับปลูกหมักถั่วใส่เนาะปลูกหมักแตงหมักถั่วหมักข้าวโพดเด้
เป็นแนวใด
เมาแดด
เออ
เงียบอย่างอัน
มันอ้าวแล้วมัน เออย่างแต่นี่บ่มันนะ มันสิเป็นอะไรเนาะ น้ำนะมันสิแหย่ขึ้นพุ้นได้นี่
แง่ขึ้นเทิงพู้นแหล้ว แง่
คันบ่เฮ็ดคันไว้
แง่ขึ้นมานี่
แหย่ก็ให้มันแหย่หั้นแหล้วของบ่ได้ปล่อยปลา เอาเฉพาะน้ำเด้
น้องสามียังบ่ยังบ่พอนะต้องเลิกกว่านี้
พากันขุดเด้อแพตตี้ ขุดหนองแล้วก็ขนดินขึ้นอีก
ขุดลงเด้อหนูเด้อน้องนี่เฮ็ดก็ยัง
โอ้ย ดูดให้หมื่นเดียวหลุดฮอบ่เลิก มึงดู พี่น้อง ลาบคือเก่า เนาะ
โอ้เฮ็ดคันขึ้นทางนี้ให้ทางไหลทางนั้น
ลาบคือเก่า เศษทางปานบัด
คันขึ้นอีกทางนี้วะ
มึงเบิ่งสิเบิ่งคันมันนะมันใหญ่ปานใดเดี๋ยวนี้
ใหญ่เติบเด้อนะ
โอ้ กูแสบตัวที่หมาขูดกูนี่เด้
วางนี่นะเฮ็ดคันขึ้นอีกเนาะน้ำมันก็สิได้ทางหลายกว่านี้ทางนี้นะ
แน่นให้ก็ยังไคบ่ขาดยังไคบ่ขาดดอกเนาะ คันมันบักใหญ่หนึ่ง
อ้าวเฮ็ดทางทางนี้ซะบ่
อืม
นึกว่าน้ำมันต้องไหลไปทางนั้น
ฮ้อนเด้ เงียบสงัด เขารู้จักต่อยอดเดะ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย
มันบ่ได้ใกล้ปานใดเดะบ่ใกล้ๆ
แบบว่าเขาได้เงินมาก็เขาอยากมีน้ำเก็บไง แต่ว่า งบมันบ่พอนี่นะนี่เบิ่งดู ป๊าดโตคันน่ะคันสูงอยู่แต่ว่าน้ำน่ะมันสิ ปริมาณมันก็เก็บได้บ่หลายนะน้ำนี่ น้อยเอื้อย
โดย
เพราะว่ามันบ่ได้เลิกเดะ คันมาทางนี้เออคือแนมลงไปคือว่าเลิกแหน่
ทางกว้างน่ะกว้างแต่มันบ่เลิกน้ำมันก็เก็บได้บ่หลายพี่คันทั้งเลิกทั้งกว้างน่ะแบบว่าโอ้โฮอีกอย่างคันมันมีแค่ด้านเดียว มันมีสองด้านก็เก็บหลายอยู่
ได้เงินขายมันก็เลยมา อั่น ดุดหนอง ดุดขึ้นมาซื่อซื่อเดะพี่น้องบ่แม่นจก คันจกลงเลิกเลิกยังไคแหน่เนาะ
โดย
เสียดายเงินหมื่นหนึ่งเดะ แต่เฮ็ดแนวใดพี่น้องเอ้ยมัน การที่เขาว่า อั่น คูนขึ้นนี่ก็หลายเติบนี่ขี้ดินน่ะมึงดูพู้ ได้ส่ำนี้ก็เอาไป มีเงินจั่งว่ากันอีก
น้ำมันแพงเขาก็เลยเอานั่นนี่ เข้าใจเขาอยู่
แพตตี้ ม่วนอยู่ไปเที่ยวบุญมื้อนั้นน่ะ หะ ม่วนคือบ่เห็นปากเดะ ม่วนแหล้วซุมเจ้าได้เล่นสไลเดอร์ ผู้ลุงไปเผาติมันเมื่อย คันจกลงเลิกเลิกยังไคแหน่เนาะ อันนี้ผัดเถยขึ้นมา
มีงบมีหยังค่อยเฮ็ดต่อ ในเรือนก็ดูดก็บ่อันนั้นได้แต่โจกใหม่อีก
บ่กุ้มดอกแล้งน่ะ
โอ้
เพราะว่าน้ำไหลลงไปมันก็สิ
น้ำมันบ่เลิก
โดยเพราะว่ามันเป็นหนองแบน
อันนี้ อือ หนองแบน
บ่เลิก
โดย
หนองแบนก็คันมันกว้างกว่านี้ก็ไคอยู่
โดย
น่าจะดูดขึ้นมาทางเทิงนี่อีกเนาะ
โดย
โอ๊ย ผู้ดุดก็จะแม่นดุดน้อย ดุดเอาแต่คัน
โดย
น่าสิดุดมาทางหลังพี้อีกพี้ให้มัน
โดย
ลง อั่น เลิกเลิกแหน่แล้วก็ดุดเถยขึ้นทางพู้
โดย
เขาบ่บอกเขาขอให้เขาแบบเถยขึ้นไปทางนั้นอีก
โดย
ให้มันสิเลิกเลิกลงแหน่ อันนี้ดุดเอาแต่ขี้ดินขึ้นไปป้านคันมันซื่อซื่อ
คันก็ปะคันเดียว
เบิดเงินค่ามันคงบ่เหลือหลาย
อือ เงินมันสิเหลือหยัง
มัน
ได้ก็ต้องใช้
มันใส่มันคือหยังนี่ ใส่ม่วนใส่มันคือหยังนี่เงินขายมัน
อือ
ข้าวเดียวเบิด
สบายดีปะลุง
ถือย่าปะลุงไว้
คือยาปะลุงไว้ลูก
ยา
ย่าย่าพูดพูด
จ้ะ
พูดเดี๋ยวไปหา
โอ้ยจะจะได้มือข่อยลาย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเลย
โดยจะแน่มือข่อยลายพูดแน่ไปทั้งพูด
พูดพูดให้อาลุง
แม่มาลุง
ย่า ลุง ถึงมาแต่สวนประตูยังโหด
ตอนนี้ก็ยังบ่ทันก้นแม่นบ่มันน่ะ
ยังลูก
แห้งก็แข็งแล้วหั้นเนาะ
เห็ดยังน้องแคตตี้สุก
โดย
ส่งเหี้ยแล้วจั่งว่าใส่สูทตัวนี้ไปผัดปวดเหี่ยว โอ๊ย จะมาแก้กันอยู่แถวนั้นวะ
โดย
จักแม่นชาดแพตตี้ จักใส่มาหยังน้อวะ
โดย เฮ็ดได้ได้นะแพท
แล้วก็ปูตัวนี้ตัวนั้น
สุดนั้นสุดนี้
ดินแข็ง แบบฟ้าสะโพนหลัง
ร้านก็ฮ้อนปะลุง <laughs> ฮ้อนแดด
น่ะแก้โอเคค่ะ
ก็ดีแล้วที่ดุดนะ ก็
โดยร้านก็ขาดน้ำปะลุงน้ำใส่ก็บ่พอใส่ร้านก็ได้
โดย
อันหดผักก็จนบ่พอปะลุงเครื่องปลูกก็จนสิตายนำร้านก็เทิงเอาให้งัวกินแน่แล้วก็ของใส่
สิเฮ็ดแนวใดเนาะบัดนี้ ว่าสิไปขอน้ำเขาให้เดะซะ
โดยก็เจ้าบ่ให้
เขาเจ้าบ่ให้ร้านไปขอแล้วร้านก็
แตงโมกันน้องแคนก็คอยหดเอาเทื่อละน้อย
ปลูกหมากโมก็น้ำบ่พอปะลุงร้านก็ตัดสินใจจักผิดจักถูกขอโทษขออภัยเด้อปะลุงทางลุงบอยพร้อมที่ว่ามาลงทุนให้ร้านร้านก็เลยอยากได้ฝายพอได้น้ำให้งัวกินน้ำกินน้ำใช้สุดท้ายมาก็ดุดแล้วก็น้องก็แบนจักสิกุ้มหรือบ่ลุงมาเห็นก็
อืม มันแบน
เป็นปะลุง
มันบ่กุ้มแล้งดอก
โดย
เขาบ่จกลงอีก
โดยมันก็สิเบิดแล้ว เพราะว่า
ร้านก็ได้บ่หลายปะลุง
ร้านก็ได้บ่หลายเพราะว่ามันมันก็เน่าแน่ปะลุงร้านก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ
ของไผก็เน่าคือกันนั่นล่ะ
แม่นอาสาธุร่ำรวยให้รวย
โอ้
ทางลุงบอยก็เด้อขอบคุณ
ในเฮือนน่ะสิซ้ำนี่แหละเขาเจาะ
ม่านมึงน่ะ เขาก่นแล้วเบิดแล้ว
เพิ่นแล้วบ่ได้เด้
อันนี้ผัดแข็งแข็งซะสิไปก่นกันแนวใดเบาะ
ก็เป็นหยังถ้าเป็นดินทราย
เก็บเบิดหน้าท้อง
พู้เจ็บเบิดหน้าท้องซั้น
อ้าว ดินทรายแบบนั้นแหละ
ปลูกมันก็เพื่อสิได้เงิน
เบิ่งง่ายๆนี่ก็บ่ได้
ผักเกษตรบ่นี่ เออ ผักเกษตร
เกษตรนี่แฮ่งขาดน้ำ <laughs> พี่กายหักน้ำได้หลาย
ปลูกหมากโมก็หมากโม อั่น น้ำเบิดสิไปขอน้ำเขาก็บ่ให้บัดนี้ เอ้า จักสิเฮ็ดแนวใด
ถั่วร้านกับพวกกำลังเป็นก็คอยหดเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยน้ำได้ก็ออกเทื่อละน้อยเพิ่งจะพดผักหอมแหน่จะพดหมกถั่วแหน่
มันเป็นนำไฟบ่ อั่น แบตมันก็ขึ้นเต็มอยู่ซะเวลาเปิดน่ะ
ไว้ให้งัวกินแหน่งัวก็หิวน้ำ
โดย
เจ้าของก็อยากใช้
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ยุบหน้ายุบหลัง จักแม่นชาติชีวิต บ่พอสิได้ สิว่าแนวใดซะ เห็นแล้วเมื่อยนำเดะ เขาเว้าบ่เป็นนะ อ่า เรื่องดุดหนองน่ะ คันเราชี้ให้เขาเถยขึ้นให้เขาก็สิเถยอยู่ดอก เถยขึ้นหน่อยหนึ่งนะทางนั้นน่ะ ดูดขึ้นอีก เพราะให้มันเป็นหม้ง อันนี้ผัดเป็นหนอง สรุปแล้วได้แต่คัน มันได้แต่คันหนองตัวนี้นะ มีเงินจกลงอีก จักสามเมตรสี่เมตรนี่พอดี กุ้มอยู่ดอกแล้ง เพราะว่าน้ำทางนั้นก็ลงมา ทางนี้ก็ลงไป ออกมาแล้วเมื่อยแทนเลย มีเงินจักหมื่นหนึ่งเนาะจ้างเขา บ่สิเก็บให้ลุงติหมากถั่วนะ สิไปเก็บให้หลายแท้ พอแล้วพอแล้ว เอาแบ่งไว้กินโลด เอาไปขายอยู่บ่ หึ โอ้ นี่แม่นสาด พอกะเทิน เฮ็ดอิหยังก็พอกะเทิน จะแม่นชาติวาสนาบ่ช่วย วาสนาบ่ช่วยแหล้ว แพตตี้ แพตตี้หมาไปคาบเอาตีนไปแล้ว <laughs> วาสนาบ่ช่วย บ่มีน้ำบ่มีไฟ ผู้ใหญ่ใจดีช่วยเหลือมา ได้น้ำก็น้ำก็บ่แรงเดี๋ยวนี้นะ บ่รู้ว่าเกิดจากอิหยัง ปลูกหมากโมว่าพอสิได้ขาย ก็บ่มีน้ำรด มาแล้วเหี่ยวตายเบิดเท่านั้น โอ้ย สิแม่นเวทนาคัก เมื่อยเดะ หมากน้ำเต้าเนาะอันนี้เนาะ เมื่อยเดะพี่น้อง สิช่วยแนวใดดี มันเป็นนำไดบ่ เป็นนำปั๊มน้ำบ่ หรือว่าเป็นนำหม้อไฟ เก็บไฟบ่ดีบ่ หรือแนวใด โอ้ย เมื่อยม้อยเดะ โอเคพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องเบิดซุคนที่ติดตามเด้อ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า แบ่งไว้เด้อ นี่แหละแพตตี้ แบ่งไว้เด้อหมากถั่วนะ บ่ต้องให้ลุงเบิด
แม่งบ่ว่างแหละ มันท่วมกำลังเป็นลุงก็เอ้า น้ำพวก
มันออกมาแห้งหยุดแต่แล้วไปแล้วแล้วมันหยุดบ่
แม่ แล้วก็เริ่มไปซ้ำหน้าเลย
มันแนวใดเนาะ
เด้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  แดดแห้งๆกะตัวแกงได้เลยประมาณหนึ่ง
หาบเดียวเบิด
โด ที่เก่านี่ยังว่าจนไหลแต่กะอยู่ร้านฮดพักแต่จนบอกเขาเอาบางมื้อ
โอ้
ฮดแต่บ่ฮด
ปีแล้วนี่ยังว่าปกติเนาะ
กลางคืนก็บ่ได้คอยใต้ไผนี่เบิดเลยเด้ ขนาดว่าแดดได้มื้อนี้ร้านบ่ได้คอยเปิดจ้ะ
มันบ่ถึงน้ำบ่ หือ
ถ้าอันที่อันได้ทั้งลมมันน่ะเขาเจ้าปอนลงให้เป็นคุ้มตอนนั้นเขาเจ้ามาแปลงให้
จับ จับดู ลุงมาบอกให้แม่ให้ บะ
หือ น้ำมันเบิดทางลุ่มเดะนี่น่ะ เนาะ มันบ่แม่นไฟเดะนี่
เบิดบ่ออก
เบิดเอง
อากูย
ผัดแดดๆนะ
จะแม่นบ่สมประกอบ
น้ำงัวก็หิวน้ำงัวก็ทั้งคนทั้ง
ผักหอมให้ลุงหน่อยลูก
งัวก็ลูก
สิไปเอาน้ำใส่ล้างดากบาดนี้ โอ้ย จะแม่นเดะ
ดอกอันชันเป็นนี่เด้ มันเป็น